อ่ะ แงะน้ำสับปะรดของหนู เริ่มแล้วนะ ยี่ อ้อ ถ้าต้องสู้กับเรื่องของพละกำลังฉันคงเสียเปรียบ ค่อยๆถอยห่างไปก่อนดีกว่า ดูท่าทางราชินีไม่อยากจะสู้กับฉันในระยะประชิดสินะ อืม ถ้าแค่ชนะนายยังไงก็ไม่เกินมือหรอก ฉันพ่อจะแพ้แล้วเหรอ เอาแต่วิ่งหนีตลอดเลย ไม่แน่หรอก ตอนนี้พ่อใช้แค่พละกำลังในการโจมตีและหลบหลีกการโจมตีของแม่ ส่วนแม่ก็ใช้เปลวไฟมังกรในการวนเวียนและหาโอกาสโจมตี นี่แสดงว่าในการต่อสู้ระยะประชิด ท่านแม่ไม่มั่นใจว่าชนะท่านพ่อได้ พี่สาวรู้เยอะจัง อาจารย์สอนพี่ในห้องเรียนนะ รีออน ใครเขาก็ว่านายเป็นพวกฝีเท้าเร็ว ถ้างั้นก็ลอง หลบดูหน่อยสิ ฉันไม่เพียงแต่เร็วลงนะ แต่ยังแข็งแกร่งมากด้วย แล้วแบบนี้เป็นไง ช้าเกินไปแล้วนะรถไว้ อ๋อนี่ใช้เวทมนต์สายฟ้าเสริมความแข็งแกร่งให้ร่างกายตัวเอง จะไม่มีใคร มาแย่งวันหยุดหนึ่งเดือนของฉันไปได้ ตอนนี้พลังเวทเขายังฟื้นฟูไม่เต็มที่ แต่ก็ยังใช้เวทมนต์สายฟ้าเสริมความแข็งแกร่งให้ร่างกายตัวเองได้ขนาดนี้ บ้าบอเกินไปแล้ว ต้องรีบจบการต่อสู้ มีช่องโหว่แล้ว อึก ฉันชนะแล้ว หลี เปลวไฟมังกร ว้ายไฟไหม้แล้ว เอ๊ะ ไม่เห็นร้อนเลยอ่ะ การต่อสู้ยังไม่จบ จะมาเหม่อได้ยังไง ระหว่างท่านพ่อกับท่านแม่สุดท้ายใครชนะเหรอ?
ตอนสุดท้ายประมาทไปหน่อย ครั้งนี้พ่อแพ้เองอะ ฉันต้องยอมรับว่านายแข็งแกร่งมากจริงๆ ถึงไม่มีชุดเกราะเวทมนต์และอาวุธที่ถนัดมือ แต่แค่ใช้พละกำลังก็สู้กับฉันได้ขนาดเนี้ย ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครทำได้แบบนี้มาก่อน แน่นอน ถ้าฉันเอาจริง ฉันก็ชนะเธอได้แน่นอนอยู่แล้ว เอาเถอะในเมื่อนายยอมแพ้แล้วอย่าลืมพนันของเราล่ะ เออลืมเรื่องพนันไปเลยนะเออ ท่านแม่ท่านพ่อตายแล้วเหรอ ไม่เป็นไรหรอกจ้า เขาแค่ใช้พลังมากเกินไป ร่างกายเลยรับไม่ไหว เดี๋ยวก็ฟื้นแล้ว